Happy Everywhere Happy Every Time EQ Club Podcast เพราะเราอยากเห็นทุกคนมีความสุขทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟัง Read A Book Podcast ฟังสนุกความรู้สนั่นกับผมศศวัฒนสุขสวัสดิ์
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังสือที่มีชื่อว่าตั้งเป้าชัดวัดผลด้วย OKR นะครับ เป็นหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องของการตั้งเป้าหมายครับแต่เป็นการตั้งเป้าหมายในเชิงลักษณะขององค์กรนะครับ ที่เราจะไม่ค่อยเห็นกันบ่อยสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกไปครับถ้ามันเกี่ยวข้องกับองค์กรเนี่ยเราต้องอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการบริหารเกี่ยวกับการดูแลคนในองค์กรนะครับเราถึงจะเจอเกี่ยวกับเรื่องของ OKR นะครับ บ่อยครั้งนะครับผมที่เรื่องของการตั้งเป้าหมายองค์กรเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่เราควรจะศึกษาเนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องทำงานกับองค์กรในหลายๆองค์กรมากขึ้นเรื่องของการวัดผลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆว่าองค์กรเราประสบความสำเร็จแล้วหรือยังนะครับดังนั้นนี่จึงเป็นอีกหนึ่งช่องทางละกันครับในการที่เราจะเข้าใจเรื่องของการวัดผลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการวัดผลเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะครับแล้วก็มีเครื่องมือหลากหลายมากสำหรับการวัดผลนะครับผม อย่างที่ผมเคยเรียนมาเนี่ยก็จะมีทั้ง KPI นะครับผม Key Performance Indicator นะครับ ที่วัดผลแบบ จากข้างคนข้างบนนะครับคือผู้บริหารเนี่ยเรามาดูแบบ สายงานว่าเป็นยังไงสบายดีไหมหรือว่าทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับนั่นคือKPI นะครับแต่ถ้าเป็น OKR เนี่ยจะต่างออกไปครับ OKR เนี่ยย่อมาจาก Object Key Results นะครับ ซึ่งต่างกันออกไปเลยจากการที่ใช้แบบ KPI เป็นการผู้บริหารประเมินแต่ว่า OKR เนี่ยจะเป็นการประเมินทั้งองค์กรเลยนะครับองค์กรที่เรามีอยู่สมมุติว่ามี10คนก็ต้องประเมิน10คนไม่ใช่แค่ผู้บริหารเพียงคนเดียวที่เป็นคนประเมินสถานการณ์หรือประเมินองค์กรนะครับผม ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเราพูดถึง OKR เนี่ยเราจะเป็น หนังสือที่ผมบอกเลยว่าเขาจะกล่าวตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นของ OKR เลยว่า OKR เนี่ยมาได้อย่างไรองค์กรไหนเป็นองค์กรแรกที่ ใช้ OKR นะครับใครเป็นบิดาแห่ง OKR แล้ว OKR มีขั้นตอนอย่างไรบ้างที่เราควรจะทราบในการใช้ OKR นะครับผม มีด้วยกันประมาณ4ขั้นตอนหลักๆนะครับผมซึ่งเราสามารถหาอ่านได้ในหนังสือนี้นะครับ แต่ละขั้นตอนเป็นขั้นตอนที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนถ้าเป็นนักอ่านหนังสืออยู่แล้วเนี่ยอาจจะเจอนะครับอาจจะเข้าใจเลยแบบอ่านปุ๊บเก็ตเลยว่าอ๋อ ขั้นตอนพวกนี้เรารู้จักอยู่แล้วนี่แต่ว่าเราไม่รู้วิธีในการประยุกต์ใช้มันหนังสือเล่มนี้ก็จะสอนวิธีการประยุกต์ใช้เป้าหมายเหล่านั้นนะครับให้เราเข้าใจว่า สิ่งที่เราเรียนรู้รอบตัวมาเนี่ยถ้าเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ให้ดีขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับ OKR เลยครับเป็นเหมือนกับตัววัดผลที่นำสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเนี่ยแต่มาประยุกต์ใช้ให้มันเกิดประโยชน์เกิดประสิทธิผลประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับเนื้อหาในส่วนแรกนั้นมันตรงนั้นเป็นแค่เพียงส่วนแรกนะผมขอสปอยไว้ก่อนว่าที่ผมพูดมาเมื่อกี้เป็นแค่ส่วนแรกครับในส่วนที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้งานและ ว่าแต่ละองค์กร ที่เขายกตัวอย่างมาเนี่ยเอา OKR ของ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าเอาไปใช้ปรับใช้ยังไงบ้างนะครับก็มีหลายองค์กรเลยที่เขาพูดถึงนะครับผมจะยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็จะเป็นองค์กร Google ครับ Google เป็นองค์กรในปัจจุบันเลยที่ยังใช้ OKR ได้อย่างแจ่มแจ้งนะครับแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนมากครับแล้วก็อีกองค์กรหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเป็นองค์กรที่ผู้บริหารเก่งอยู่แล้วครับก็คือ Bill Gates นะครับก็คือ Microsoft นั่นเองครับ Microsoft ก็เป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ผมยอมรับว่ามีการเติบโตแล้วก็มีความยิ่งใหญ่พอตัวเลยนะครับผม ที่เราจะได้สามารถสังเกตเห็นได้ว่าเขาสามารถประเมินพนักงานประเมินองค์กรได้อย่างไรจากการใช้ OKR นั่นเองครับในส่วน part ที่2นี้ก็จะเป็นเรื่องประมาณนี้นั่นเองครับ ในเรื่องของการนำ หลักการไปใช้หรือเราจะได้เห็นตัวอย่างของการใช้งานจริงๆว่าควรปรับใช้ยังไงครับเนื่องจากว่า OKR เนี่ย มันไม่ได้ตายตัวมากครับมันอาจจะปรับพลิกแพลงได้ครับจากการที่เรานำไปประยุกต์ใช้ว่า ถ้าองค์กรของเราเป็นในลักษณะแบบ Google เราควรปรับ OKR อยู่ในลักษณะไหนแต่ถ้า องค์กรของเราเป็นแบบ Microsoft เนี่ยเราควรจะ วัดผลอย่างไรนะครับเพราะว่าทั้งสององค์กรนี้ไม่เหมือนกันองค์กรหนึ่งเป็นเกี่ยวกับ programming นะครับอีก องค์กรหนึ่งเป็นเกี่ยวกับเบราว์เซอร์เป็นเกี่ยวกับ engine ในการ search หาข้อมูลซึ่งมันต่างกันดังนั้น OKR ย่อมไม่เหมือนกันนะครับเราจะได้เห็นตัวอย่างที่หลากหลายมากขึ้นในการเลือกดู OKR นะครับผม และก็ส่วน part หลังสุดๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของมีทั้ง สรุปย่อนะครับผมสำหรับใครที่อ่านทั้งเล่มจบแล้วแต่ยังไม่ get นะครับเขาก็จะมีสรุปย่อให้มีประมวลผลให้ดูว่าแต่ละองค์กรสามารถนำ OKR ไปใช้ได้อย่างไรแบบแยกเป็นแบบองค์กรเลยไม่ได้เป็นแบบ เนื้อหารวมๆนะครับแล้วก็มีในส่วนแบบเพิ่มเติมขยายนะครับถ้าเราอยากจะไปอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมว่าแต่ละองค์กรมีการขับเคลื่อน การประเมินผลอย่างไรเราก็สามารถไปตามอ่านใน part หลังได้เองครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับผมก็น่าจะมีในส่วนของการทำความเข้าใจเรื่องของ OKR ครับสำหรับหลายคนที่ เคยอ่านเกี่ยวกับ OKR หรือเคยฟังเกี่ยวกับ OKR มาแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะมีส่วนขยายสำหรับ OKR เนี่ย ไว้อีกมากมายเลยผมก็ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าอยากจะเชียร์ให้ เราทุกคนเนี่ยได้ลองอ่านตัวเต็มนะ เพราะว่าตัวเต็มเนี่ยจะได้เห็นภาพกว้างมากขึ้น แล้วก็ได้เห็นอรรถรสของการใช้ OKR นะ ผมบอกเลยว่าการอ่านหนังสือตัวเต็มนะครับ จะทำให้เราเห็นอรรถรสของคนเขียนได้เยอะขึ้นว่าทำไมเขาถึงเชียร์เราให้อยากใช้ OKR จัง ทำไมเขารู้สึกว่า OKR มันสามารถตอบโจทย์กับองค์กรของเราได้นะครับ เราต้องไปดูตรงแก่นตรงนั้น การที่เราจะเข้าไปถึงแก่นตรงนั้นได้เนี่ย เราก็ต้องอ่านหนังสือทั้งหมดทั้งเล่มนะครับ หรือว่าอ่านหนังสือในเฉพาะในส่วนที่เป็น ความใจความหลักสำคัญที่เขาอยากจะสื่อสารกับเราเนี่ย ถ้าเราอ่านตรงนี้ได้หมดนะครับ เหมือนการอ่านหนังสือเล่มนี้ เราก็จะได้เห็นถึงประสิทธิภาพของการใช้ OKR ครับว่า เราจะเอาไปปรับใช้กับองค์กรของเรายังไงได้บ้างนั่นเองครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกเล่มนึงที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เอาไว้ พบกันใหม่ใน episode หน้าครับสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมเอา OKR ไปปรับใช้กับองค์กรของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ